มาอีกแล้วจ้า มาเที่ยวทุกเช้าเลยนะ บินมาประมาณ7 โมงเช้าทุกวันนะคะ มาเป็นเวลาแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ ที่ประจำของเขาค่ะ นี่มาจิกต้นเดฟอีกเนาะ มาแทะต้นเดฟ แทะไม้บ้างละ ฟังใช่ไหมเนี่ย เวลาพูดเนี่ยฟังไหมเนี่ย อ้าวมาจิกอีกแล้วสวัสดีครับ เอ๊ะเวลาพูดเขาจะฟังนะ เหมือนเอียงหูฟังอะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หมดแน่ต้นไม้ที่ฉัน ดูห้อยหัวเป็นค้างคาวเลยเธอสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ เกาะริมหน้าต่างด้วย เอาสนุกเลย สนุกเลย ตามสบายเลยจ้า นี่เขาก็คงนึกว่ารังนกหรือเปล่าเนี่ย เป็นต้นเขาฤาษีอะเนาะ ดูเพลินเลยเพลินเลยสรุปแล้วเขาไม่ได้หลุดออกมานะคะ เจ้าของปล่อยทุกเช้าค่ะ ปล่อยให้เขาได้หัดบินบ้างนะคะ เขาปล่อยเป็นเวลาค่ะ ตอนแรกก็นึกว่าหลุดมานะคะ ดูซนมากเลยค่ะ เขาดูเป็นพันธุ์ที่น่ารักมากเลยเนาะพันธุ์เนี้ย นกแก้ว ซันคอนัวเกือบลืมชื่อเขาเลย เราไม่ใช่สายนกซะด้วย ก็เลย ไม่รู้ว่า ตอนแรกก็ต้อง search หาเนาะเอาสนุกกันยายเอาสนุกสนุกละ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบินมาเกาะอีกแล้วซนจริงๆเลย ไปไหนแล้วนั่นน่ะ นู่นไปเกาะเสาไฟแล้ว